คนคนคนข้างหน้าคนข้างหน้า นี่ไง
ลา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 มามามาอุ๊ย ดาวหนึ่งพี่กะบานโยก พี่ระวังเด้อ
เรียบร้อยมีตีมาใหม่
จะตายขอโทษ
โอ้มีตีมาใหม่มีตีมาใหม่มีตีมาใหม่
เอา พี่ถอยดีกว่าน่าปลอดภัย
ไม่ถอยไม่ถอยพี่เลือดนักสู้เลือดนักสู้เชื่อใจพี่ลุยมัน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 มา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 ตามพี่มาตามพี่สวัสดีวัยรุ่นเมกาขอบตาอินเดียกันด้วยนะครับก็วันนี้ไอจะมาสุ่มห้องไปหาเจอหาเด็กละกันนะครับวันนี้ไม่เอาแบบจีบทรงจีบสาวแล้วเหมื่อยจีบแล้วเออจีบเท่าไหร่ก็ไม่ติดสักทีเออเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยน้ำลายออกเลยโอเคนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากดอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับมาไปสุ่มห้องกันก่อนละกันน้องซื้ออย่าง
ซื่อผมชื่อซื่อครับ
เอา ซื่อๆน้องซื่อๆโอเค
ครับ
งั้นน้องๆลงตรงไหนซื่อๆเอา
ซื่อลงดาวอังคารครับ
<laughs> ดาวอังคารมันไม่มีมีแต่ดาวนาเมกอ๋อ อยู่นั่นเหรอดาวอังคารตรงที่ดูดาว เยโดซื้อใหม่อีกแล้ว วายอ้าวไหนว่าน้องจะลงตรงนั้นทำไมโดดไวแท้
ก็ผมอยากดูนะครับเป็นอะไรแบบลุงก็แบบว่า
<laughs> เฮ้ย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 พี่ไม่หารด้วยนะนั่นไงน้องก็ลงไม่ถึงนั่นไงเห็นไหมเออดึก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 ไม่นอนแล้วเหรอถามหน่อย
ไม่ได้
ทำไมเสียงทำเสียงทำเสียงแบบเหมือนลุงข้างบ้านนะครับ
เออก็ผมเดี๋ยวอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับโทษโทษครับน้องโทษครับน้องน้อง หวังว่าน้องจะไม่ทำร้ายพี่นะ
เอาเรือ เอาเรือดำน้ำไหมครับ
ไม่เอาฮะมันเปลืองทรัพยากรครับไม่เอาทำไมเนี่ยซื้อมาทำไมเนี่ยน้องจะซื้อมาทำไมถามหน่อย
ซื้อมาเพื่อขับเล่นครับเผื่อน้ำท่วมขับไปช่วยคนแถวๆบ้านครับ
ปกติก็ใช้เรือหางก็ช่วยได้แล้วนะน้อง
ผมตลกตรงไหน
<laughs> น้องน้องคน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 
นายเลย
ก็เราในคน
โอ้ยชีวิตชีวิตเนาะชีวิต
อ่า <laughs> น้องเห็นกระเป๋าไหมใช่
เอามาแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนจับนะเราต้องทำเสียงปกติของเราครับ
โอเคครับ
ทำไมเสียงเปลี่ยนไปเนี้ยในเสียงลองพี่ลองฟังเสียงปกติของน้องดิพี่อยากรู้อ่ะ
สวัสดีครับ
น้องซื่อๆฮะ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
เอออย่างนี้ละครับอย่างนี้ละครับเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ผมนี่แหละคน
ไม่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 คนมาคนมา
เฮ้ยอยู่บนพี่อยู่บนอยู่บน
อยู่บนเลยเหรออ๋อมันดีดมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้าวน้อง น้องบอกแล้วอย่าพึ่งน้องเดี๋ยวพี่จะช่วยเอ้า
พี่หนีเด้อพี่หนีพี่หนีไปเอาที่ชุบเถอะพี่
เอาที่ซุปเหรอที่ซุปอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ซุปหรือซาวซาครับ
แป๊บนึง
ขับรถไปแล้วพี่ระวังระวังหัวเนอะหัวแตกกับบานโยง
เออนี่แหละ เออหัวแตกนี่แหละดูรู้รู้มันเห็นบ่
พี่ดีไปเลยไม่ต้อง
เห็นบ่เห็นบ่
ครับ
มันดีดมันกาย
พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อโจ้ฮะทำไมกลางดึกกลางดึกนี่ไม่หลับไม่นอนเหรอถามหน่อยได้ไงมัน
ผมไม่เคยเป็นคนไม่หลับนอนครับ
อ่ะมันมาแล้ว
สองตัวเลยใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมไปเก็บ
โอ้ สองตัวเฮ้ยอย่าไปตรงนั้นระวังอย่าไปตรงนั้นเหรอไม่กลับมาเหรอ
แย่แล้วพี่
อ้าว
ตัวเก็บของ
อ้าว
มีสามตัว
เออเรียบร้อยสามตัวด้วยมันอยู่ใสมันอยู่ใส
อยู่ข้างบนเขาเลยพี่
รู้แล้ว พี่จะไปจัดการมันก่อนเด้อพาครับ
เออพี่ไปคนเดียวเลย
พาโรเมียพี่ด้วย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมหนีรอนะพี่
เฮ้ยพี่จัดการได้เว้ย ตัวหนึ่งแล้วเฮ้ยตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งแล้วเฮ้ยพี่จัดการได้หาปืนมาเร็วหาปืนมาช่วยพี่เร็วน้องน้องน้องซื่อๆน้องซื่อๆเร็วเร็วแน่เร็วเร็วแน่
ผมกำลังขับเรือดำน้ำมาแล้วครับพี่
ไหนอะไอบอ
นี่ไอ้วะพี่
thank you วัยรุ่นเมกา
ผมวัยรุ่นมังนานะพี่
<laughs> วัยรุ่นบางนาก็มา เออว่าแต่น้องซื่อๆนี้เคยมีแฟนไหมครับบอเป็นอย่างคือบ่มี
ไหนครับ ครับอยู่ใกล้ๆผมด้วย
อ่าแฟนพัดลมใช่ไหมเออพี่รู้มุกนี้
ใช่
<laughs> พี่รู้
ทำไมพี่ยังไม่มีแฟนล่ะ
ก็พี่ก็ยังไม่มีแฟนนะดิเออ <laughs> ง่ายๆเออ
เขาไม่เอาพี่ไง
ใช่ <laughs> ที่จริงเขาไม่เอาพี่ เออ
พี่ทำคลิปป่ะเนี่ย
พี่ไม่เคยทำคลิปเลยพี่แบบแค่มาเล่นเฉยๆพี่ไม่ใช่นักทำคลิปนะแต่ว่าน้องรู้จักโจ้วัดดวงไหมครับ
อ๋อ อืมใครอะครับพี่
อ้าว <laughs> เขาเป็นคนที่เอ่อคนหล่อๆนิดนึงครับแล้วก็ค่อนข้างจะเล่นโหดนิดนึงนะฮะน้องๆรู้จักไหมน้องรู้จักไหม
ชื่อ ชื่อเขาชื่ออะไรพี่
โจ้วัดดวงเขาเขาเป็นคนเอ้ยคนคนคนข้างหน้าคนข้างหน้า นี่ไง
ลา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 มามามาอุ๊ย ดาวหนึ่งพี่กะบานโยก พี่ระวังเด้อ
เรียบร้อยมิตี้มาใหม่
จะตายปะเถอะ
โอ้มิตี้มาใหม่มิตี้มาใหม่มิตี้มาใหม่
เอา พี่ถอยดีกว่าน่าปลอดภัย
ไม่ถอยไม่ถอยพี่เลือดนักสู้เลือดนักสู้เชื่อใจพี่ลุยมัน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 มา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 ตามพี่มาตามพี่นั่นไงมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น อุ้ยเฮ้ยน้องน้องช่วยพี่หน่อยอ้าวเออสวย อุ้ยอุ้ยไอ้บอยไอ้บอยอ้าตายคู่
อุ้ย
เห็นไหมเสื้อพี่ไหมแล้วหน้าเล่นไหมเล่นไหมพี่จะชวน โอเคโอเคโอเคมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนบอกมาแค่นั้นแหละ
บนบ้านบนบ้าน
เออเออบนบ้านละบ้านไหน
บนบ้านที่มันเป็นแบบเป็นบ้านที่เลขสี่สี่อ่ะพี่
อ๋อเฮ้ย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 อ้าวเรียบร้อย
มีตัว ผมเริ่มไม่ชอบสีฟ้าซะแล้วสิ
<laughs> มันมีกี่ตัว
โอ้ยเต็มตี้เลย มากันเป็นตี้เลยพี่ชายหนีเถอะ พี่กายหนีพี่กายหนี
เฮ้ยโอ้โหเยอะจังอันนี้จริงพี่ไม่ได้กลัวมันนะพี่ถอยตั้งหลักเฉยๆนะตัวเนี้ย เออ
อ๋อโอเคโอเค
เออ น้องอย่าคิดว่าพี่กลัวพี่ไม่เคยหวั่น
โอ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
อยู่ไหน
เราไม่มีหรอกพี่
โอ้มันบวกกันมันบวกกันเออเออให้มันบวกกันเราต้องเอาตัวรอด
พี่เล่นเกมนี้แล้วผมเลิกแล้วนะ
น้องจะเลิกน้องน้อง
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ตีตูด
เอา เอาแล้วน้องเลิกน้องเลิกแล้วน้องคบตอนไหนอะ
โอ้ ทำเดิมพี่ผมรู้มาเลย
เฮ้ยน้องยังไม่ได้คบคบก่อนแล้วเพิ่งเลิกอันนี้น้องยังไม่ได้คบน้องคบ
อ๋อโอเค พี่เดี๋ยวเราไปไหนดีอะเราไปลงไฟฟ้า
เออไปพวงไฟฟ้าดีกว่าลงตรงนั้นมีแต่คนหลายใจ
วงสีฟ้าผมไม่ค่อยชอบสีฟ้าแล้วสิผมชอบสีขาวมากกว่า
เอาเอาเอา เมื่อกี้ใครบอกว่าชอบสีฟ้าน้องหรือเปล่าน้องหรือเปล่า
ผีมั้งพี่
น้องนั่นแหละบอกว่าชอบสีฟ้า
พี่แก่เปล่าพี่ใส่หนวดอะพี่แก่นะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้แก่ครับเขาว่าคนหล่อครับคนหล่อเขาจะใช้หนวดกันผู้สาวแพ้หนวดครับ น้องน้องรู้จักไหมผู้สาวแพ้หนวดนะ
แน่เดี๋ยวพี่ผมจะลงตรงบาลูนให้ดู
บาลูนก็มามีคนน้องน้องน้องมีคน มันเจ็บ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 
อยู่สวย
น้องเก็บปืนก่อน
มันอยู่สวย
เราล้อมเราล้อมมันเราล้อมมันเราล้อมมันน้องอย่าห้าวเด้อระวังหน่อยเด้อตามพี่มาตามพี่มาเร็วมันอยู่ไหนเออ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 
ตามอยู่ตามอยู่ อ้อมมาสักไกล
เออเออมันจะไกลเลยเหรอนี่ไงมันอยู่ข้างบนนี่ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมพี่ mark แล้วพี่ mark แล้ว เจ็บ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 มันเจ็บมันเจ็บ ตายมันตายมันตายเห็นใครนี่ใส่เลยนะเฮ้ยมีเหรอ
หลัง นี่นี่
มีจริงเหรอ
นี่นี่
เออไปอยู่อ้าวแล้วอะไร <laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวผมเมื่อกี้ผมเห็นมันขย <laughs> บอะตัวตัวเนี้ย
ผู้ไม้เหรอ
เนี่ย เมื่อกี้เห็นมันขยับอะ
ใช่เหรอน้องหรือเปล่าน้องหรือเปล่างั้นไงถ้างั้นมันก็สลบแล้วเนี่ยเออน้องเลอะเทอะแล้วหาคนหาคนหาคนพี่ว่ามันต้องขึ้นแถวพีชนั่นแหละ อ่ะอ่ะมีคนน้องมีคนน้องเอามันทำไมมันเดินเหมือนบอทเลยเอ้าเอ้าทำไมมันเดินเหมือนบอทเล่นแรงนะเนี่ยอ่ะมีคนมีคนมีคนอีกเอ้าทำไมมันวิ่งเหมือนบอทล่ะ เอ้า เอ้าทำไมมันวิ่งเหมือนบอทเราเล่นแรงใช่ไหมเนี่ยอ่ะเนี่ยไง
ตายหมดยัง
แมตช์จัดอันดับเราก็เล่นแรงอยู่เออตายแล้วตายแล้วมันตายคู่เลยน้องรู้จักโจ้วัดดวงไหมรู้จักยังรู้จักยัง search ดู search ดู
รู้จักแล้วพี่
เขาคือใคร
คือคน เติมแล้วก็วัดดวงเอาไงว่าจะสุ่มได้อะไรมั่ง
อ้าว
แล้วพี่พี่บอกไม่ทำช่องแล้วเนี่ยโจ้วัดดวงเขาก็ทำช่องนะพี่
โจ้วัดดวงคนไหนคนไหนคนไหนซ่องกี่ซับครับ
ไม่รู้ครับจะไม่ได้ผมไม่ได้ดู
<laughs> ดีใจไหมดีใจไหมเล่นเล่นกับคนไหมน้องน้องน้องข้างล่างข้างล่าง
แม่ผมเจอคนดังแม่แม่แม่ผมจะแตกแม่
อ้าวมันแตกมันแตกน้องน้องอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำให้เพื่อนมาช่วยเออไปเพิ่มเลือดก่อน
แม่ผมเจอคนดังแม่
เฮ้ยอย่าบอกแม่ให้แม่นอนให้แม่นอน พี่ไม่ได้ดังพี่ไม่ได้ดัง
พี่ไม่ดังแต่พี่ดำใช่ปะ
เออพี่ไม่ดังเลยพี่ดำ เฮ้ยมีคนกดโดนน้อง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 ข้างบนน้อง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  ข้างบน มันมาจากข้างบนโดนเนี่ยนั่นไงเห็นไหม
น้องสิแตกครับ มีตัว
เฮ้ยน้องน้องน้องพี่แตกพี่แตกพี่แตกไปชุบเลยไปชุบเลยอ้าน้องทำไมไม่ช่วยพี่อ้าไปอยู่ตรงนั้นอ้าวมันแตกแล้วหนึ่งพี่ไม่น่าสาหัสเลย
อยู่
อ้าตายพี่ตายเร็วมีมีเหรียญไหมมีเหรียญไหมมีเหรียญไปชุบไหม
ผมไม่มีเหรียญสักเหรียญเลย
<laughs> ปืดพัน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 น้องน้องอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพันต่อพันต่อ
ไม่มียาแล้วพี่
อ้าวเรียบร้อย <laughs> พี่บอกแล้วไปเอาไปเอาเลือดกับพี่อ่ามีบักดวงกาวด้วยน่าจะรอดหรอหรอหรอน้องจะเล่นต่อไหม
น้องไปแล้วเด้อน้องจะไปแล้ว
อ๋ออ๋อกลัวแม่หายหรอ
ถ้าผมเลิกเล่นแล้วเดี๋ยวแม่ตีตูด
<laughs> แม่ตีตูดเหรอโอเคโอเควันหน้าวันหน้าเดี๋ยวพี่จะชวนมาใหม่โอ้ยก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ผมไม่รู้ว่าน้องจะโดนตีตูดจริงไหมก็น้องคือน้องไม่ว่างอะเนาะก็เล่นต่อไม่ได้ก็วันหน้าละกันนะครับทุกคนถ้าใครที่อยากดูคลิปพี่ชวนน้องมาเล่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะเอาลงนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวัยรุ่นเมกาขอบตาไอเดียจุ๊กรูอืม
Why you always in a mood? Fucking around, not the bright, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why is shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be cut, but she trying to arrest.